สามเณรนิวส์หนึ่งในสามเณรน้องเล็กวัยเจ็ดขวบ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะมาบรรพชา ด้วยหวังใจว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตนให้เป็นคนใหม่ และทดแทนบุญคุณพ่อแม่ สมณะน้อยผู้มีความสดใสร่าเริง น่ารัก น่าเอ็นดู ระยะแรกอาจแสดงความเขินอายอยู่บ้างเล็กน้อย แต่เมื่อได้สื่อสารด้วยภาษาที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น ก็สามารถสื่อสารได้คล่องแคล่วและมั่นใจ แม้อาจจะยังไม่แตกฉานในการอ่านเขียน ทั้งไม่สามารถสวดบทใดๆได้ก่อนการมาบรรพชา แต่สามเณรนิวส์ก็มีความเพียรพยายามที่จะเรียนรู้และจดจำบทสวดต่างๆอย่างตั้งอกตั้งใจ จนพระอาจารย์ซึ่งคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เคยกล่าวชื่นชมในความเพียรพยายามของสามเณรนิวส์ว่าเป็นสมณะใจเพชร แม้จะยังแสดงความเคอะเขินเมื่อต้องตอบคำถามหรือสาธยายธรรมต่อหน้าสาธุชนจำนวนมาก แต่เมื่อพระอาจารย์กรุณาช่วยเติมเต็มความมั่นใจให้เพิ่มมากขึ้น สามเณรน้อยก็เริ่มแสดงความองอาจกล้าหาญที่จะแสดงออกมากขึ้นกว่าเดิม นับเป็นพัฒนาการที่โดดเด่นของสามเณรน้อยรูปนี้
ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ถวายความเคารพหลวงพ่อพระภาวนาเขมคุณ ขอโอกาสพระอาจารย์ทุกรูป เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ลูกเณรจะมาบรรยายธรรมเรื่อง สัมมาวายามะ เพียรชอบ ปกติลูกเณรอยู่ที่บ้าน ลูกเณรจะตื่นตีห้า หรือวันไหนตื่นไม่ไหวก็จะตื่นสาย แต่มาอยู่ที่วัดตื่นสายไม่ได้ เพราะว่าพระอาจารย์ปลุกทุกวัน เออ พระอาจารย์ปลุกทุก ลูกเณรทำกิจวัตรตั้งแต่ตื่น จนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มถึงจะได้จำวัด ลูกเณรเหนื่อย แต่สิ่งที่ลูกเณรทำมันได้บุญ แล้วได้พัฒนาตนเอง ลูกเณรบิณฑบาต ลูกเณรหนัก บางครั้งลูกเณรก็อยากบ่น แต่แต่กลัวญาติโยมที่มาใส่บาตรไม่ได้บุญ ลูกเณรเลยต้องอดทน หนักเท่าไหร่ก็ต้องอดทน ลูกเณรเดินจงกรม จิตลูกเณรไม่อยู่กับตัว จิตลูกเณรวอกแวกกับสิ่งรอบข้าง ลูกเณรเลยต้องมีสมาธิกับการเดินจงกรม พระอาจารย์บอกว่าการเดินจงกรมมีอานิสงส์อยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง อาพาธน้อย สอง ย่อยอาหาร สาม นายในสมาธิ สี่ ดำริความเพียร ห้า เป็นเซียนในการเดินทาง ลูกเณรท่องบทให้พรแปลยะถาสัพพีภวตุสัพ ลูกเณรท่องได้หมดแล้ว ด้วยการฟังเสียงพระอาจารย์ พระอาจารย์พาท่องจนจำได้ ลูกเณรต้องใช้ความเพียรมากที่สุด บางครั้ง เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลูกเณรเหนื่อย ท้อ ลูกเณรก็ยังคิดถึงพ่อแม่ตากับยาย พร้อมทั้งคำพูดของท่านว่า สู้ๆนะลูกเณร ลูกเณรก็เลยสู้ สู้เพื่อเอาชนะความอ่อนแอที่อยู่ในใจลูกเณร วันนี้ลูกเณรทำได้แล้ว ลูกเณรขอฝากธรรมะสองเรื่องให้กับญาติโยม ชีวิตที่ดี คิดดี ดูดี ฟังดี พูดดี ทำความดี คบคนดี ไปสู่สถานที่ดี ดีแน่นอน ลูกเณรขอฝากธรรมะอีกเรื่องจากพระอาจารย์ววชิรเมธี ในตามีคน ที่หูมีเพชร ที่ปากมีดอกไม้ ที่ใจมีรัก ที่มือมีมิตรภาพ ในท้ายที่สุดนี้ ลูกเณรขอแบ่งบุญให้ญาติโยมจากการบวชในครั้งนี้ ลูกเณรขอให้ญาติโยมมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ